จริงๆก็บ่ได้อันสนใจเขาเจ้าดอกเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทางช่อง YouTube หรือว่าทางทางแฟนเพจสุผู้สุคนเด้อค่ะ กราบสวัสดีงามๆค่ะ อยากกราบส้นเท้าพวกเจ้าสุผู้สุคนเอพีพีทางช่อง YouTube พวกเจ้าจะไม่เป็นตาฮักกับข่อย ถ้าข่อยบ่ได้ตอบคอมเมนต์พวกเจ้าพวกเจ้าจะด่าข่อยเด้อ ถ้าพวกเจ้าอยากคุยกับข่อยเจ้าก็ไอดีหนูนาสวีเดนมาหาข่อยโลด ข่อยพาหมาไปขี่หัวตะมาใส่เสื้อสามโตวพาหมาไปขี่มันหนาว หนาวจนเสียบหูดาก เอาแม่นคักๆปานนี้ล่ะหนาวจนแสบดากแสบก้นอึ อึฮึฮึฮึ ไม่ ขอทำคลิปหน่อยนึงเนาะเจ้าค่ะข้าเจ้าว่า อย่าเพิ่งลูก อันเห็นท้องยายนีแล้ว ขี้เดียด เห็นท้องยายนีแล้วท้องเหี่ยวท้องยาน เห็นแล้วจะอ้วก เห็นแล้วกินข้าวไม่ลง เห็นแล้วจะอ้วก เห็นแล้วกินข้าวไม่ลง <laughs> อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่เพิ่นเห็นท้องข่อยแล้วเพิ่นกินข้าวบ่ลงเพิ่นก็สิได้จ่อยเนาะ แต่ที่นี่ข่อยก็สิเว้าให้ให้คิดได้ข่อยก็สิเว้าให้คนที่มาทักข่อยเนี่ยคิดได้ เป็นผู้บ่าวหรือว่าเป็น คนหน้าตาดีหรือว่าเป็นผู้สาวคนหน้าตาดีข่อยก็ขอบคุณที่พวกเจ้าท้องบ่ร้ายข่อยก็ขอบคุณที่พวกเจ้าบ่ขี้เหร่คือข่อยข่อยก็ดีใจที่พวกเจ้ารูปหล่อที่พวกเจ้าสวยที่พวกเจ้าท้องบ่ร้ายคือข่อยเนาะค่ะ แต่ข่อยก็สิเว้าให้พวกเจ้าคิดได้ดังนี้เด้อ พวกเจ้าว่าเจ้าว่าให้ข่อยแม่นบ่ ว่าให้ข่อยท้องร้ายน่าเกลียดกินข้าวบ่ลงเห็นแล้วจะอ้วก มันก็บ่ได้แตกต่างกับที่พวกเจ้าว่าให้พ่อให้แม่พวกเจ้าดอก บ่แตกต่างกันบ่ได้เพราะว่า พ่อแม่พวกเจ้าก็คือกันกับข่อยเพราะว่าพ่อแม่พวกเจ้าบ่ได้ บ่ได้บ่ได้หุ่มบ่ได้เอาเนื้อหนังมังสาเนี่ยเป็นหุ้มทองหุ้มเงิน ที่มันสิเหี่ยวสิยานบ่ได้ ข่อยกับพ่อกับแม่เจ้าก็คือจัดก็คือกันนี่ล่ะข่อยก็มีหูมีตามีนม มีอวัยวะเพศคือจังกับแม่เจ้าเหมือนเหมือนกัน การเหี่ยวการยานมันเป็นไปตาม มนุษย์มันเป็นไปตามสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามอายุความแก่นะคะสำหรับท้องข่อยร้ายนี่ ข่อยบ่แคร์ข่อยดีใจมากที่ท้องข่อยร้ายโอ้ยสัวข่อยสิท้องร้ายอีพ่ออีแม่ข่อยข่อยต้องมีผัว มีผัวเสร็จบ่พอข่อยก็ต้องมีลูก มีลูกบ่พอท้องอีกแปดเก้าเดือนท้องข่อยใหญ่ปานเลยบักแตงโมใหญ่ก็บักแตงโม ความภาคภูมิใจที่ข่อยท้องลาย ท้องลายตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งอีหยังที่เป็นตรา เป็นตราตั้งของเราตราตั้งก็คือเราเป็นแม่เรามีลูก เราดีใจที่เรามีลูก บ่แม่นว่าคนเฮามันสิท้องลายจู่ๆมันสิท้องลายได้เด้ มันต้องผ่านการมีผัว ถ้าไม่มีผัว มันก็มีลูกไม่ได้นะจ๊ะมิฉะนั้นยายนีก็ภูมิใจที่ตัวเองน่ะ มีผัวแล้วก็มีลูก อืม ที่ได้ตัวเอง ที่ตัวเองอันขายออกนะจ๊ะอ่ะสิพูดให้นึกภาพ ให้เห็นภาพให้สิเว้าให้ ที่คนมาตำหนิข่อยน่ะให้คิดได้ดังนี้ ดังนี้ก็คือว่ามันดังไม่ได้เด้อค่ะ ดังนี้ก็คือ ขอร้องได้บ่ถ้าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ อย่าตำหนิหรือว่าอย่าพูดอะไร โอ้ยมาอย่าตำหนิ หรือว่าโอ๊ยผัวโทรมาแป๊บนึง กลับมาแล้วค่ะ ไปหับผัวผัวซื้อผักซื้อของมาให้ พี่น้องป้องไป นะคะ อ่าต่อจากอันนี้เนาะค่ะขอโทษค่ะ บ่อยากบ่อยากเฮ็ดคลิปใหม่ก็เลยสิต่อกันไปเลยเนาะก็คือเว้าอยากให้คนที่มาตำหนิ คนอื่นนะคะให้เพิ่นคิดได้ว่า ถ้าพวกคุณมาตำหนิ ใครก็ตามคุณมาตำหนิฉันแล้วคุณก็เดินออกไปปุ๊บแล้วคุณรู้สึกว่า ฉันออกไปปุ๊บสบายแต่ถ้าคุณมองอีก มุมหนึ่ง ถ้าพวกคุณมองอีกมุมหนึ่งก็คือเอ๊ะ เป็นอย่างฉันต้องไปว่าให้เขาคำพูดตรงนี้เฮาบ่สมควรที่จะเอามาใส่อีกในปัจจุบันนี้นี่นาเพราะว่าการที่เฮาพูดแบบนี้ถ้าคนที่เขารับได้ คือจังข่อยเขาบ่แคก็บ่เปลี่ยนแต่ถ้าในกลุ่มที่เขา รับบ่ได้ที่เขารู้สึกว่าเขามีปมด้อย มันก็ยังจะอยู่ในสังคมแบบนี้ซึ่ง สังคมที่เขาไปตำหนิโอ้ยโทษทีค่ะคำพูดที่เขาไป ยังพูดกันซ้ำๆซากๆยังเอามาใส่เป็นมรดกตกทอดในสังคมเอออีนั่นท้องร้ายน่าเกลียดอีนี่ท้องร้าย มันก็เลยกลายเป็นปลูกฝังยังปลูกฝัง ให้กับเด็กน้อย ให้กับ คนที่เขารับบ่ได้เขาก็จะรู้สึกมันเป็นปมด้อยเขาเศร้าใจไหมเขาเศร้าใจ เขาเศร้าใจนะคะไม่ใช่ว่าคุณ มาว่าปุ๊บแล้วคุณก็เดินไปแล้วสบาย คือสบายเหมือนกับคุณไม่รับผิดชอบอีกอย่างต่อสังคมร่วมกันแต่ถ้าคุณยอมรับว่าคุณจะ เขาเอิ่นว่าเฮ็ดให้สังคมน่าอยู่รับผิดชอบสังคมร่วมกัน หยุดการพูดตำหนิ ท้องลายของผู้หญิงได้บ่คะ ทำไมข่อยถึงเว้าแบบนี้ข่อยสิเปรียบเทียบให้ฟังเด้อ บางคนเนี่ยหรือว่าหลายคนเนี่ยเขารับ <coughs> เขาจะรู้สึกว่า คำว่าท้องลายเนี่ยมันเจ็บปวดสำหรับผู้หญิงนะคะเจ็บปวดสำหรับผู้หญิงเพราะ บ้านเฮาสังคมบ้านเฮาไม่ค่อยยอมรับผู้หญิงที่ท้องลายผู้หญิงท้องลายหมายถึงคุณผ่าน คุณผ่านการมีผัวมาแล้วคุณมีลูกมาแล้วผู้หญิงท้องลายเออ ถ้าจะไปมีผัวไหมเขาก็จะมาตำหนิว่าฉันท้องลายเขารังเกียจชอเออเขารังเกียจท้องฉันคือเห็นท้องแล้วบ่อยากได้ เอาเป็นแฟนบ่อยากคบบ่ได้มักผู้หญิงที่ท้องลาย เขาต้องการสังคม แบบนี้เหรอคะเขาต้องการส่งต่อให้สังคมแบบนี้อย่างนั้นเหรอคะ ถ้ารับผิดชอบถ้าเป็นคนที่มีก็รับผิดชอบนำกันเออเห็นปะรับผิดชอบด้วยกันอะ ใส่คำพูดแบบนี้สิ ท้องลายบ่ลายบ่ใช่ประเด็นประเด็นคือที่ใจเขาท้องลายก็เหมือนกันกับเนื้อหนังมังสาของคน เนื้อของคนมันถึกเขาเอิ้นว่ามันถึกน้ำห้อน มันก็เหี่ยวมันก็เป็นแผลคนมีลูกมันก็ท้องลายเป็นธรรมดาแต่ถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งมันเกี่ยวกับท้องลายบ่บ่ได้เกี่ยวกันนะครับบ่ได้เกี่ยวเกี่ยวกันนะคะเขาเขาพูดตรงเนี่ยให้กำลังใจเราให้ผู้ชายรู้สึกว่าการที่เขาจะมักผู้หญิงเขาผ่านการมีลูกมีผัวมาเขาท้องลายไม่จำเป็นต้องไป ไปตำหนิเขานะ ถ้าเฮาฮักเขาจะไปติตำหนิทำไม เป็นหยังคือบ่มัก เป็นหยังคือบ่ใส่โทษทีก็เป็นหยังคือบ่ใส่ ใส่ อ่า เขาเอิ้นว่าใส่วัคซีนตรงเนี้ย ให้ผู้ชายหรือให้ผู้หญิงมีความมั่นใจตัวเอง แม้กระทั่งผู้ชาย ผู้ชายเขามีความมั่นใจหมายถึงเคารพผู้หญิง คุณจะรักเขา คุณอย่าไปรักตรงที่เขาผ่านผู้ชายมาแล้วท้องเขาลาย ถ้าท้องลายแล้วเขาไม่รัก เป็นผู้ชาย ต้องเปลี่ยนทัศนคติเหมือนกัน แล้วก็บอกผู้หญิงด้วยกันท้องลายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียด ท้องลายข่อยก็มักเจ้าข่อยบ่ได้มักเจ้าจงที่เจ้าท้องลายมีลูกมีผัวมาแล้ว นี่มันคือการเป็นวัคซีนให้กำลังใจให้ยาที่ดีต่อกันบ่ดีก็เลยคะข่อยว่ามันน่าอยู่กว่าเด้บ่แม่นว่าหน้าตาก็รูปหล่อสวยก็สวย เห็นท้องข่อยลาย เห็นท้องผู้อื่นลาย เจ้ามาด่าให้ข่อย เจ้ามาว่าให้ข่อยมาตำหนิให้ข่อย มันก็เหมือนกับตำหนิทุกทุกคนที่เขาท้องลาย แล้วเฮาวัดอีหยังกันมาเฮาวัดกัน วัดกันที่ท้องลายแล้วน่าเกลียดขยะแขยงไม่น่าคบ ตรงนี้เหรอคะเฮาวัดกันตรงนี้เหรอคะ มันโบราณบ่โบราณเด้พี่น้อง ครับแม่นบ่พวกจะว่าโบราณก็เพราะว่ามันโบราณ ผู้หญิงยายนี้สิบอกให้เลย ท้องเฮาหลายเฮาจงภูมิใจเถิด ที่เฮามีลูกเฮาภูมิใจลูกเฮากว่าเฮาสิมีลูกได้ตั้งแปดเก้าเดือนก็จะคลอดลูก ภูมิใจไหม ถ้าผู้ชายมันบ่ฮักเฮาโดยที่เห็นเฮาท้องหลายท้องแตกเขิบ มันบ่ฮักเฮาเฮาสิเอามันมาเป็นผัวอยู่บ่คะแค่นี้มันฮับมันรับเฮาบ่ได้เฮาสิยอมอยู่กับมันใช้ชีวิตอยู่กันกับมันอยู่หรือ แม่นบ่ศักดิ์ศรีของเฮาก็มี เหมือนกันค่ะ ผู้ชาย พวกคุณจะไปตำหนิ พวกคุณบ่ฮักฉัน พวกคุณรังเกียจฉัน อันนั้นมันก็เป็นปัญหาของพวกคุณเด้บ่แม่นปัญหาของคนท้องลาย <laughs> แล้วก็บ่แม่นปัญหาของข่อยนำโอ้ยอย่ามาหาตำหนิกันเถิดท้องลายนั่นน่ะเออท้องลายก็เฮ็ดกับข้าวได้อยู่เด้อบ่ได้เอาท้องไปเฮ็ดกับข้าวได้จ้ะก็ก็ขอบคุณที่คนมาติข่อยเจ้าสวยเจ้าผู้งามท้องเจ้าบ่ลายข่อยก็ดีใจนำสำหรับผู้ชายที่มาตำหนิข่อยเห็นท้องข่อยลายขี้เดียดท้องข่อย อันนั้นก็เป็นปัญหาของคุณนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของดิฉัน แต่คุณเติบโตมาแบบไหน คุณโตมาพ่อแม่เลี้ยงคุณแบบไหน คนเขาจะมองคุณไอ้ตรงนี้นะคะข่อยบ่ได้หมายถึงไปว่าพ่อแม่พวกเจ้า แต่ข่อยต้องการให้เจ้าที่ว่าให้ข่อยเนี่ยให้เจ้ามองเห็น เหมือนกับเหมือนกับเจ้าว่าว่าพ่อแม่ตัวเอง เพราะเหมือนกันกับข่อยเนื้อหนังมังสาพ่อแม่เจ้าบ่ได้ใส่ทองคำห่อหุ้มร่างกายของเจ้าที่มันสิเหี่ยวบ่ได้เด้อเคารพตัวเราเคารพผู้หญิงเคารพคนที่เป็นเพศ ผู้หญิงด้วย มันเหนื่อยได้เป็นผู้หญิงนะส่วนสิได้ผัว เออส่วนสิมีลูกท้องกะลายท้องกะแตกท้องลายท้องแตกเขาเห็นเขาน้อยนึงก็สิไปตำหนิเขาก็สิรังเกียจเขาขนาดนั้นสันติโอ้ยเอ้าไปแล้ว อืม
Can I do mango?
อืมแล้วกัน
Okay, bye bye.
ป้าป้าแน่น่าจากช่อง YouTube แม่หนูนาขอบพระคุณทุกท่านทั้งทางแฟนเพจเด้อค่ะ <laughs> ท้องลายมันผิดตรงไหน ออกจะภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บผุนปัดสิลงปัดสิไป <laughs> ตักตักตักกระตัก มาหน่อยข่อยอยู่กับข่อย บ๊ายบายค่ะ